กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะฮะ อันนี้เล่นแบบของจริงแหละ เราก็จะเราเกิดตรงนี้ไอ้เหี้ยเกิดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มันใกล้ๆน้ำมันเหมือนเป็นเกาะด้วยนะ แต่ไม่น่าจะไม่ใช่เกาะนะฮะเอ้ย เมาส์เอ้ยไม่ไม่ใช่เมาส์ดิแม่งแหละเอ้ยไม่ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะลืมอีก อันนั้นมัน ลื่นเกิน เราขุดไม้ก่อน ขุดไม้สิครับรออะไรน้องๆใช่ไหมใช่ไหม อืม เขาไม่ได้เจอกันนานเลยนะช่องซีพอยนี่เริ่มล้างกันแล้วนะฮะ นี่ขุดไม้หลังจากนั้นก็ เอาแปรรูปก่อนไม้เมย อืมแปรรูปเสร็จแล้วครับผมจังหวะนี้เออทำเหี้ยอะไรต่อ ต้องเอาอันนี้ไปไกลๆก่อน โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมุมนี้ กูจะทำอะไรเมื่อกี้นี้ กูจะทำอะไร อันนี้ไงเจอละ อ่า ถือว่าได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเหี้ยชิบหาย เราจะทำการทำ pickaxe นะฮะ pickaxe ไปขุดหินเลยไป ไปดิ pickaxe กู กูจะขุดหิน pickaxe อันนี้จะขุดหินได้ประมาณหกสิบอัน ใช่หกสิบอัน หลังเอ้ก่อนหน้านั้นเราก็จะขุดสิบเอ็ดอันไปก่อน ขุดไปหกสิบอันเลยก็ได้มั้งหรือว่าสร้างบ้านก่อนหรือสร้างบ้านก่อน งั้น เดี๋ยวเราเจอสิ่งแปลกปลอมแถวข้างหลังนะ ทุบแม่งทุบเลอะเทอะเละเทะ อะไรเกะกะ ประมาณนี้นะฮะ โอ้นี่มันหินอ่อหินน้อยไม่ใช่ ทุบหินครับผม ทุบหินไอ้ทุยทุบสิไอ้บ้าเอ้ยทุบหิน นิ่ง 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 เอ้ยปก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 ตุ้ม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  ยี่ห้าแล้วยี่ห้าเอ้ยเอาวินวอล์กวินวอล์กเลย สร้างบ้านอยู่ในอีกซอกหลืบนี้ได้ไหมเนี่ย ยี่สิบเก้าแล้ว คิดว่ามันจะมืดก่อนไหม ไม่หรอกมั้ง ถ้าเราขุดเร็วๆ มันจะขุดได้ประมาณหกสิบอันใช่ไหม ยังไง จะหกสิบอันแล้ว เหลืออีกสามสิบกว่า แล้วก็ยี่สิบกว่าพัน ไม่รู้ ขี้เกียจนับด้วย เพิ่งจะสอบเสร็จได้แค่สองสาม เอ็กเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งสอบเสร็จ แล้วก็อัด อัดวันนี้ แล้วก็ลงวันนี้เลย วันนี้วัน วันที่แปดมีนา กูลงแปดมีนานี่แหละ อัดลงเลย คือขี้เกียจตัดต่อแล้วนะ คือแบบ ผมไม่ค่อยมีเวลา วันๆก็เอาแต่เล่นเกมจะแหละ ไม่ใช่ ช่วยแม่ทำขายของครับผม แล้วก็ชอบแบบว่าพยายามที่จะอัดคลิปอยู่แหละ แต่ก็แบบขี้เกียจอะบางครั้งอะ เอ้ย ยังไงมันจะขุดได้หกสิบอัน นี่แหละ จำได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ อันนี้หนึ่งอันนะ แล้วก็ไปซื้อทำไม้ทำไม้ เฮ้ยเดี๋ยว คืออะไร กูจะทำตรงนี้ กูจะไปตอกไม้เหรอ กูจะใช้อันนี้ขุดแล้ว กูจะใช้ pickaxe ขุดไม่ได้ มันไม่ได้ดีใช่ไหม pickaxe นี่มันเอาไว้ขุดหินไม่ใช่ไม้ เราจะขุดลงไปเลยนะฮะ เราจะเริ่มรวยไม้มาก เอ้ย ไม่กดละ เราจะเริ่มรวยไม้มากกว่าเดิม เนื่องจาก เราชอบขุดไม้มาก เป็นชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ละ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกพี่ขุดไม้อย่างเดียวอะ ขุดไม้แล้วก็สร้างบ้านตี monster แค่นี้ อืมเอาชีวิตรอดใน Minecraft เอาชีวิตรอดกูว่ากูเอาได้แล้วเนี่ยไอเดียว ต้องอยู่ข้างบนนี้แล้วก็ชาร์จ โอ้ย เลยเลยเลย โอ้ย มันลื่นมากเลยไอ้เนี่ย เมาส์เนี่ย ไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้วด้วย ไม่ไม่รู้ว่าตรงไหนอันนั้น ตรงไหนเป็นที่ปรับ ถ้าใครรู้ก็น่าสามารถจะบอกบอกกันได้ มาถึงบอกกันได้ แบบไม่ได้เล่นนานแล้วแบบไอ้เหี้ยดูดิแม่งคือกูไปปรับไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย มันคือแบบลืมไปหมดแล้วว่าทำไมถึงมัน แบบหมุนเมาส์แบบโอ้เอ้ยไม่ใช่หมุนหน้าแบบเร็วเกินไอ้เหี้ย เร็วแบบเร็วจ้า เออเราไปขุดไม้เพิ่มดีกว่านะ โอ้ยเหี้ยกูชน ชนกับโอ้โอ้เอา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 เหี้ย ตัวละครตูเจงหล่อนแล้ว มัน ก็ทุบข้างบนมาเลย ทุบโป๊ะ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  ทุบไม้ข้างล่างโชอะโชเดะโชเดะเฮ้ยเจอหมูเจอหมู หมูอย่างน้อยสองตัวแต่ว่าถ้าสมมติคนที่แบบ ถนัดหน่อยก็กระโดดทีเดียวน่าจะตายใช่ปะ ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปมองหน้า อย่าไปมองหน้า Enderman เฮ้ย มันอยู่ไหนกันไม่รู้ กูก้มหน้าไว้ก่อน เดี๋ยวต้องลงน้ำอีกจิบหายแม่งแล้วคอในน้ำมันก็มีผีซอมบี้ในน้ำอีก ผีใต้น้ำไง เดี๋ยวไปเขียนไปโดนได้ไงเนี่ย เราจะทำอาหารไปก่อนแล้วกันนะ ทำเตา ทำเตาทำเตา ทำเตาหนึ่งอันเอาเตาวางเอา เตา เอาเตาวางสิครับ เอ่อ อ่า ไม่เผา เดี๋ยว นี่ก็ได้ นี่ อันนี้เอ้ยมันปรับปรับอันนี้ใหม่ด้วยนะเตา ดูสมจริงขึ้นมากมากขึ้นยกเว้นไอเนี้ย คือไม่ขยับอะไรเลยดู ไม่ขยับไม่เป็นไร เกมอย่างนี้ว่าเกม Minecraft อะเนาะ อ้าวฉันมืดแล้วไอชิบหายกูว่ากูตายรัวๆแน่ๆตอนมืดเดี๋ยวกูสร้างหีบไว้ก่อน กูสร้างหีบไว้ก่อนมันหีบอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว กูสร้างหีบไว้ก่อนนะหนู กูว่ากูตายรัวๆกูบอกเลย ขนแกะเดี๋ยวต้องไปล่าขนแกะสักหน่อย จะไปล่าเอาเดี๋ยวเสียงคนใน Discord นะนี่ เสียงคนใน Discord เลยนี่ เก็บของไว้ก่อนไม่ต้องมีอะไรหรอกตอนมืดอะเดี๋ยวเต็มตัวตายแบบ กูเก็บตัวตายอยู่ฮัลโหลเอ้าเจอเจอไหมเจอไหม โอ้ยเหี้ยเจ็บ ไม่น่าเลย ร่วงเลยกูกูไม่ทันดูไม่ได้ทันดู เออเจ๊เออเอา เดี๋ยว เอ้ย น่าจะหยุด น่าจะเอ่ออันนั้นด้วยแบบไม่ auto jump คือมันจำให้เออกระโดดให้ auto jump ใช่ไหมมันเรียกอย่างนี้ ใช่ใช่ใช่ ไปดูแถวนั้นดีกว่า เผื่อมันจะมี เอ่อ แกะเออแน่ๆ แกะกูขออนุญาต เอาสีนี้ไปด้วย เผื่อเผื่อเราได้ขนแกะครบสามอัน จะได้เป็นขนแกะเดียวกันแล้วก็อันนั้นได้ โอ้ย กูเจอซอมบี้แหละไอ้เหี้ยแม่งตามกูมาแล้ว กูขอกลับที่ก่อนรู้กูอุตส่าห์ได้ขนแกะไอ้เฮ้ยขนแกะตั้งหนึ่งอัน โอ้ยเนาะ ตอนมืดนี่ทำอะไร ตอนมืดคนบางคนน่าจะแบบทำได้หลายอย่างแต่กูกลัว กูตายเป็นอันดับแรก อืม นี่ถ้าอันนี้ทำยังไง อ๋อ คือเราต้องมีถ่านหนึ่งอันใช่ ได้ได้ได้ เดี๋ยว ข้าน้อยจะจัดให้ โอเคข้าน้อยได้สามารถได้ถ่าน เอ้ยเดี๋ยวกดผิดอัน เราสามารถ ได้ถ่าน อืม ทำไงต่อดีอันนี้ไอ้ไอ้พวกนี้มีประโยชน์อยู่ ใช่เอาไว้เผา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเมื่อกี้นี้กูรู้สึกว่ากูเจอตัวเสือก โอ้กูตีรัวๆเลยจ้าไม่มี damage เลยนิดเดียว โอ๊ยไอ้เหี้ยเออมึงอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมึงจะพาพวกมึงมาทำไมเนี่ย กูชอบแบบอยู่ดีก็แตกด้วยไอ้สัส เฮ้ยแล้วกูมาอะไรสองตัวเนี่ยเออกูสู้คนไม่ค่อยเป็นกูไม่ใช่เก่งเรื่องนี้ เอ้ย ใจเย็น โอ้ยจบแล้วจบแล้วกูจุกทั้งวัน กูจุกกับมึงได้ทั้งวันกูสามารถจุกได้ว้าวกูตะ สำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้แค่นี้แล้วกัน โอเคไหม ขอจบกันไว้แค่นี้ ไอ้สัสเอ้ย ขอไปเก็บของกัน จะออกเกม กูจะออกเกมแล้วกูจะย้ายบ้านหนีฮัลโหล เดี๋ยว คลิปนี้เราขอจบไว้แค่นี้เราจะฆ่ามันให้ได้แล้วเราก็จะปิดคลิปกันนะจ๊ะ ไอ้เวนมึงอย่ามาฆ่า เนี่ยกูตายอีกแล้วเนี่ยกูบอกเลยกูตายบ่อยบ่อย ไอ้เอ้าไอ้เหี้ยติดอะไรโอ้ยเนาะ มันหมุนเร็วเกิน โอ้ ตีตีขามันเนี่ยไอสัตว์แล้วอีกตัวนึงอยู่ไหน เอ้ยเดี๋ยวมันตีกูแล้วกูปิดดิเอ้าไอสัตว์เกิดเดี๋ยว กูตายเนี่ยไอเสียงคนใน Discord อีกแล้ว คือกูไม่เก่งเรื่องนี้ไงกูไม่เก่ง วี ไอ พี เลย แล้วแบบไอ้เหี้ยกูขอลองมาเล่นแล้วกูแบบไอสัตว์กูกลัวกูกูตายไอสัตว์แล้วกูก็โดนฆ่าตายหาไปเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสิบแปดเก้า นะ